ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม ทุกทุกท่านนะคะ มื้อนี้ป้าต๋อยคนมีเซ้นกับสิพามาขอโชคขอลาภกับปู่ตาเมืองสรวงเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วกับเขาเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดที่แล้วเขาเลขเซียมซี่ค่ะ993ค่ะ มา สามงวดเขาทั้งสามงวดนี่งวดที่สี่แล้วค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ปู่เพิ่นก็สิให้อีกคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้มากับมานำกันครบทีมเนาะค่ะเนาะ ไอ้หนุ่มอามคนเดิมอามคน Channel มาวิน Channel บัวทองแลคนเดิม แล้วก็พร้อมทั้งบ่าวชัยบ่าวเกียรติบ่าวไก่เนาะค่ะ มากันครบทีมเลยมาขอโชคขอลาภกับปู่ ไปเนาะค่ะ ไปขอโชคขอลาภกับปู่กัน มื้อนี้มานำกันครบทีม ไปเนาะค่ะ ไปพบกับทีมงานเนาะค่ะโอ้ยมื้อนี้ก็ล่มล่มเด้อค่ะท่านผู้ชมล่มยางแห้งเลยล่มหนาวเนาะค่ะใกล้สิฮอดปีใหม่แล้ว ลมแรงหนาวเย็น นะลม ไปเนาะค่ะ ไปพ้อกับทีมงานกัน มาเบิดนะ <laughs> ไปค่ะท่านผู้ชมไปพ้อกับหนุ่มอามสวัสดีค่ะหนุ่มอามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เอาคือเป็นตะหนาวแท้เนาะคือลมแห้งแท้
หนาวหนาวหนาววัน
เออ
นี้มากันหลายคน มากันครบทีมเลย
แม่น ครบทีม
มากันครบทีม เพราะว่า มากันครบทีมไปแล้วเนี่ยมีอาต่อยมีกันหมดเลยวันนี้มากันหมดเลย
งวดที่แล้วเขา
เข้า993
ค่ะเดซเซียมซี
อาต่อยขะเยา
แมนค่ะ
993มันออก9มันออก093 93เลย
ค่ะ
เข่าแสดงว่าเข่าทุกงวดเนี่ยผู้ตาซื้อสมุด
สามสี่งวดเหรอ
สี่งวดแล้ว
แต่มานี่
งวดนี้มาตามต่อ1 มกราคม 2566
66ค่ะ
นะครับผมนะ
ค่ะ
ตามนั้น
ไปค่ะท่านผู้ชมไปพบกับทีมงานมื้อนี้มาครบทีมเลย
โอเค ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะนักกวนสวัสดีค่ะ นักกวนเคยมาจากเทียไปนี่
มาครั้งแรกครับท่านผู้ชม
เด้อโอ้ครั้งแรก
มาครั้งแรกแล้วก็ ถามนมอามถามป้าต่อยกับพี่มาวินว่าป้าต่อยเราเป็นคนดวงดีกับศาลนี่คือศาลปู่ตาเมืองสวงนี่งวดที่ผ่านมากับเขย่าเซียมซี่9กับ3 แต่993ผมกับขนลุกเลยครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ 993
หรือว่าปู่ตาเมืองสวงนี่ เพิ่นจะเอ็นดูป้าต่อยเพิ่นถึงให้โชคมาโดยตลอด
อ่า
ว่าขอมาเรา3งวด
สามงวด
มาเบิ่งงวดนี้งวดที่4ว่าป้าต่อยเพิ่นจะ
ค่ะ
ขอโชคลาภที่ศาลปู่ตาเมืองสวงนี่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนี่จะเข้าอีกบ่ครับท่านผู้ชม
เพิ่นก็สิให้คือเก่าแหละเนาะ
ให้คือเก่าถ้ามากขนาดนี้ไปป้าต่อย
อ่า โอ้ยลมไปค่ะท่านผู้ชม
โอ้ยลบไปแห้งมาเนี่ยโอ้
ลมแห้ง ค่ะสวัสดีค่ะ มาวินสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ไอ้เจ้าขอโชคขอลาภน้ำปูพอดีได้เด้อ
ค่ะ
เพราะว่า ป้าต๋อยคนมีเสียงเนาะครับท่านผู้ชมเพิ่น คล้ายๆก็เพิ่นสิถูกโฉลกครับปู่ตาเมืองสวงเพราะว่าป้าต๋อยแล้วเขาเจ้าหรือว่า
ค่ะ
จับไข่อยู่ในของหรือว่าเขาเจ้าเซ็มซี่หรือว่าจุดธูป เลขมักจะเข้าเนาะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
วันนี้ก็ให้ป้าต๋อยเล่าเขย่าเซียมซี่หรือว่าจุดธูปก็จะคอยไปเบิ่งไปติดตามกันเนาะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม
ไปค่ะท่านผู้ชมบ่าวเขียดสวัสดีค่ะ บ่าวเขียด เข่าบ่งวดนี่เข่าบ่
โอ้ยออกมาได้ครับ
ฮะ
ได้เยอะ
ได้อยู่
ครับ
อ๋อ มั่นใจ
กระเจียว
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเส้นเอา
ฮะ
เดี๋ยวเส้น
7 เซน
เสียเส้น
อีหยังก่อโอ้ยหนุ่มอามมาแปลให้ข่อยแม่เพิ่นว่ามั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
ซี่ เดี๋ยวเส้นครับ
ฮะ
เดี๋ยวเส้น
อีหยังก่อน
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ถามเพิ่นว่างวดนี่
มันได้เปอร์เซ็นต์ มันได้เปอร์เซ็นต์
เส้นครับ
มาใจจะบ่แชน
<laughs> เต็มเลยว่าซั่นโอ้แสดงว่าเต็มเต็มเลย
เต็มเต็มปะเขาเต็มเต็มปะ
<laughs>
ไป
เต็มเต็มเลยว่าซั่น
เอาเต็มเต็มปะมานี่มานี่นี่เอาเต็มเต็มปะ
เดี๋ยว เตรียม
<laughs>
ฮะ
ค่ะ ไปค่ะท่านผู้ชม ค่ะหวัดดีบ่าวไก่หวัดดีค่ะบ่บ่าวไก่แต่งตัวอย่างรูปหล่อเลยเนาะค่ะเนาะอ๋อ เออมาขอโชคขอลาภกับปู่ตาเมืองสวงเพิ่นก็สิให้ อ๋อเพิ่นให้อยู่โอเค มากันครบทีมเนาะค่ะบ่าวไส้หวัดดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับพี่โอ้ยหลงทางโอ้ย
ค่ะหวัดดีค่ะทางพี่ทางพี่ โอ้ยล่มเปลี่ยนผิดเนาะ
มันหนาวเสร็จแล้วเลยหลงทางตัวจีบ
<laughs> ลงหน้าลงหลังเบิดไฟพร้อมได้บ่าวไส้ไหม
มีแหละครับ
มีหรอวะเออแสดงว่ามีไฟแล้ว
แมน ยื มมาวินมากครับ
<laughs> ไปค่ะท่านผู้ชม
คุณผู้เที่ยวเกาหลี
มื้อนี้มาครบทีมเลย
บอกว่าจะใช้เสียบริษัทมา
เนาะหวัดดีค่ะพ่อทองแลหวัดดีค่ะ
ครับ ทุกท่าน
ป้าดหนาวบ่
ต่อยคนมีเส้นหนาวครับ
หนาว
ลมแห้งหนาวพอทั้งแน่เป็นคนหนาวเนาะ
เออ ไอแสดงว่าขาดความอบอุ่น
ประมาณนั้นอันนี้
โอ้
ขาดีดีบ่
เพิ่นว่าไอ้ไปควบคุมเด็กน้อย3 คนนั่นเนี่ย ค่อยบอกเอาพอนะ
<laughs> อ๋อ
สตี้มานั่งเบิ่งซื่อ
นี่นั่นละ
<laughs>
ย่านไปหาข้าวสวนคน
อ๋อ
พาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภดอก
แม่นค่ะกับปู่ตาเมืองสวง
วันที่ 30 ธันวาคม 2565
ต้องผมไหม
30 ค่ะ
ต้องผมไหม
ค่ะโอเคค่ะ เอาตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
มาท่าน
เอาเป็นไงต้องผมรอสุดๆบ่ได้เบิ่งเนี่ยเพราะว่าใส่อันนี้เลย
เนี่ยไปขอโชคขอลาภกับปู่ตาเมืองสวงงวดที่แล้ว ปู่เพิ่นก็ให้เนาะค่ะ
สมซื้อยังวะ
แล้วก็ถอดเอาหันเลย
สมซื้อ
มาหาปู่ยามใดเพิ่นก็ให้ยามนั้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นเมตตาสงสาร FC ทางบ้านเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ เลขเซียมซี993ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ปู่เพิ่นก็สิให้คือเก่าค่ะท่านผู้ชม มาขอปู่ตามต่อคือเก่า
นะผมขืนจะเข้าเนี่ย
ไปค่ะท่านผู้ชม ไปขอโชคขอลาภกับปู่ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ่กล้องมันเป็นอหย่างไงหน้ามันคือนวล
ฮะ โอ้ยคือหน้าใสแท้
แม่น
มันก็หาไซส์
ก็ยังว่าอยู่
เออ
นี่
ราศีจับตัน
เป็นมาสองมื้อเลย
บ่แม่นคนไทย
นะ
เออมันคืออยู่
ตีคนใต้บ่ ว่าหน้าคนคือหน้าใสหน้าเด็กแท้อาม
ยังสั่นเอานวลที่เก่าอยู่บ่
อันนั้นหน้าขาวหน้าเด้งเลยได้อบัดนี้
บ่อยากแก้ไข
ไม่อยากแก้ไข
อันนั้นคน
เออ
เอาไป
จุดจุด เอา
ผู้ชมพร้อมหรือยังท่านผู้ชม
เอาเด้อ เอาเปิดเลย
เนี่ย ของคือบ่ใหม่สองอัน
สวัสดีครับ
ดูแลดูแลดูแล
วางไหนสิ ตั้งโม
สวัสดีครับเด้อ
สวัสดีครับ
วางไหนสิแล้วก็
ครับ
บัง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตั้งนะโมสามจบแล้วกราบไหว้บอกกล่าว
มื้อนี้ครบทีมเลยมื้อนี้
ครับตั้งนะโมสามจบ
ครบจริงๆ
ครบครบเลยแหละทุก
ทุกช่อง
จุดจุดจุด
ช่อง
เบ้าเขียดเบ้าใช่
ทุกช่องแล้วก็ทุกซ่อง
เบ้าไก่
นะครับ
มาซ่องเดียวครับ
เอา
อันนะครับอันนี้ก็มาเตรียมพร้อม
เดี๋ยวขอจุดธูปสักก่อน
ใส่ไฟ
จุดถูกจังหน่อยกัน
ไฟแช็กมาเนี่ย
เอาไทยนี่เพิ่นจุดเอาไฟครับ
โอ้ยลมแห้งเลยจุดติดเนาะบัดนี้
ลมแห้ง
ลงมา
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
ครับเดี๋ยวครับใจเย็น
มื้อนี้ทีมงานมานำกันหลายคนก็
เสียเทียน
ใส่เวลาแน่เนาะครับเนี่ยว่าเกี่ยวกับการจุดธูปจุดเทียน เพราะว่าเตรียมจะได้กราบไหว้บอกกล่าว ปู่ตาเมืองสวงด้วยกันสุผู้สุคน นะครับทีมงานที่มานำกัน
ลมแห้งทั้งลมทั้งหนาวทั้งเย็น
ท่านผู้ชมก็ดูแลสุขภาพด้วยครับตอนนี้อากาศเย็น
น้องอาม น้องอาม
นุ่งเสื้อสีหนาๆใส่เสื้อสี
ช่วยไหม
ไม่ต้องนะ
ละลายโตไว้นะครับนอนค่ำกลางคืนก็ใส่ถุงเท้า
ปวด
ห่มผ้าห่มสองผืนสามผืนพุ่นละครับเพราะว่าอากาศหนาวอากาศเย็นครับช่วงนี้
ใส่ได้ไหม
รักษาสุขภาพดูแลสุขภาพเด้อครับท่านผู้ชมเลย เป็นห่วงท่านผู้ชมสุขุสุขคนนะครับเมื่อนี้ทีมงานกับผู้ละคนกับยืง ปุ่นไปยางตดมาจากด้านหลังปุ่นครับเพิ่นบ่ทันกล้าเขามาหาหมู่เบ้าเขียดครับ
ดีแล้วเพิ่น
เบ้าเขียดเพิ่นยืงกินหยังยืงมากพุ่นนี่มื้อเช้านุ่มอามไปหา
ไม่ได้ยึงแม่งนะครับเด้อ
กินหยังก่อน
แม่ง
กินลาบกินลาบ
นอนตดบูดๆอยู่ในที่นอน
ไปมาต่อกัน
ครับเพิ่นก็เป็น
บังไอ้เตี้ยเนาะ
เบ้าเขียดเบ้า
อาม
ไก่เนาะครับ
นี่
ตั้ง
เพิ่นก็เป็นคนพิเศษแน่หาประเทศอิหยังผิดพลาดหรือว่า
เออ
เอาถูกว่า
อันใดที่ประเทศบ่ถือบ่ควรก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชม
มา
ไป
ให้เพิ่นนำนะครับ
ยืมไหม ไปยืมไหม
แม้แต่หมดกับผม
เกียดไป
หลายๆคนลางเที่ยก็เฮ็ดในสิ่งที่บ่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านไว้นำนะครับเพราะว่า จังไดก็คือ
เอาไฟ
อ่ะ
ด้วยความตั้งใจจริงเนาะครับ
เอาไกลไม่ได้ตัวนี้
อยากมาขอโชคขอลาภเป็นนั่นนี่เอานะครับเดี๋ยวทีมงานพร้อมไป
เดี๋ยว ขอครับเดี๋ยว
ท่านผู้ชมจุดธูปกันอยู่นะครับผมนะ ครับผม มากราบไหว้ บอกกล่าวกับศาลปู่ตาเมืองสวงไปพร้อมๆกันนะครับผมนะท่านผู้ชมงวดที่แล้วเนี่ย 93 เข้าเต็มๆนะครับกับเลข CMC นะครับ
เพื่อ เป็นการตอกย้ำความมั่นใจอีกจักรอบหนึ่งเดี๋ยวให้ป้าต๋อยแล้วขยาวเส้น
ครับผม
เอา
ซี่
โทรมานี่ใช่โทรมานี่โทรมานี่
วันนี้ 30 ธันวา
ครับ
65ครับท่านผู้ชม
แม่นครับผม
มาแล้วไป
แล้ว
มา <coughs> ตั้งนะโมก่อน
อ่ะ
<coughs> อ่ะท่านผู้ชมเพิ่นพร้อมไป
ครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สา สา
เอามาวิน
ธุ สาธุเด้อมื้อนี้ ลูกหลานทีมงานมาวินชาแนลอำพลชาแนลนุบามคนเดิมป้าต๋อยคนมีเส้นพอทองแลคนเดิมพร้อมด้วยทีมงานบ่าวชัยบ่าวเขียดและบ่าวไก่นะครับท่านผู้ชมก็ได้เดินทาง มาทางพี่ละครับอำเภอเมืองสวงเพื่อมากราบไหว้ขอโชคขอลาภตามต่อให้กับท่านผู้ชมอีกงวดหนึ่งนะครับก็คือของงวดวันที่30 ธันวาคม 2565 เพื่อเป็นการส่งท้ายนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้ FC ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับโชคลาภนำกันสุผู้สุคนในการมาขอโชคขอลาภตามต่อให้กับท่านผู้ชมพองวดที่แล้วป้าต๋อยคนมีเส้นเพิ่นเขย่าเซียมซี่เข่าได้ครับท่านผู้ชมเข่าเลขเซียมซี่นะครับ993นะครับท่านผู้ชม ถือว่าเพิ่นให้เข้าสู่งวดในการมาขอโชคขอลาภที่ศาลปู่ตาเมืองสวงนะครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็สิมีการขอโชคขอลาภในการเขย่าเซียมซี่พร้อมด้วยเลขไข่อยู่ในของและการจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคลาภนำปู่เพิ่นนะครับท่านผู้ชม ก็ มื้อนี้นะครับทีมงานก็ได้มากราบไหว้ขอโชคลาภนำปู่ตาเมืองสวงซึ่งเป็นที่ ยึดเหนี่ยวซึ่งเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชุมชนสถานที่แห่งนี้คือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และลูกหลานก็ได้มาขอโชคขอลาภนำปู่หลายครั้งหลายหนปู่ก็ให้สุงวด ให้ทุกครั้งที่มาเพราะว่าปู่เป็นผู้มีศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้มีหูแก้วตาทิพย์เป็นผู้วิเศษเป็นผู้มีความเมตตา สงสารโปรดภายโชคลาภให้ลูกให้หลานตลอดการเดินทางมาขอโชคขอลาภเมื่อฉะนั้นแล้ว เพื่อเป็นการส่งท้ายปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้โชคให้ลาภกับ FC ท่านผู้ชมทั้งบ้าน งวดนี้ขอปังๆ3ตัวตรงๆของเลขท้ายรางวัลที่1งวดประจำวันที่30 ธันวาคม 2565 ตรงๆนะปู่เด้อขอให้ปู่เมตตาสงสารโปรดผายให้ลูกให้หลานด้วยเถินสาธุ
เยวินเยวินหยิบแกกันมาเนี่ย
ครับ
แกกัน
เกียร์กัน
บรรยากาศกำลังดีเลยครับผมหนาวนะครับ
เย่
กำลังดี
ฝากมาเลย
นั่ง
ฝาก
ปีนี้รู้สึกว่าหนาวกว่าทุกปีนะครับ
แม่นครับ
ครับ อากาศบรรยากาศก็เป็นสีเย็นๆหนาวๆผู้ใด
เดี๋ยววันนี้
ขาดความอบอุ่นแน่ก็ ยับเข้าหากันเด้อครับท่านผู้ชม เพราะว่าสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายสุขภาพจะได้แข็งแรง
มดสินเป็นคนเวลากันของวันที่30 ธันวาคมนี้2565นี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีที่นี่ด้วยงวดนี้นะครับผมนะ ถ้าเป็นประธานโชคลาภให้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในพวกเจ้าเดี๋ยวมีเงินใส่ในปีใหม่กันนะครับผมนะ
เซียมซี
เรียนไปแล้ว
อ่ะเซียมซีก่อนเลยครับท่านผู้ชมนะครับผมนะ
ก็จะให้ป้าต๋อยเขย่าเซียมซีขอโชคลาภกับปู่ตาเมืองสวงนะครับท่านผู้ชม
ถูกปูตา
ส่วนเหล็กของเดี๋ยวคนนี้หมดเลย
ลูกร้านป้าต๋อยคนมีเซนก็ได้มาขอโชคขอลาภกับปู่ปู่สิ ให้ตัวใดของงวดวันที่30 ธันวา 65เนาะค่ะปู่หยิบมาเลยนะคะสามตัว
ตั้งกล้องนุ่มอามกันท่านผู้ชมขอสวยหลาย
นั่ง
ออกมาแล้วครับหมายเลข
แรกครับท่านผู้ชมได้หมายเลข9ครับ
หมายเลข9
หมายเลข9
หมายเลข9ครับ
หมายเลข
หมายเลข9ครับท่านผู้ชม
ตัวเดียวกัน
เก่าหรือปูเนาะ
หมายเลข9ครับหมายเลข9ครับ
คำว่าปูนี่คือเก่า
ขอโชคลาภนำปู่ตาเมืองสวงนะครับท่านผู้ชม
หมายที่2ครับออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
หมายที่2ครับออกมาแล้วครับ
หมายเลข5ครับ
หมายเลข
หมายเลข5ครับท่านผู้ชม
หมายเลข5
หมายเลข5นะครับ
หมายเลข5หมายเลข5ครับ95
หมายที่3นี่ห้ามอย่าบอกว่าเป็น2
เดี๋ยวผมขออนุญาต
จะเป็น3เลยทะเบียนรถไฟเลย
ควรถูกหลายนะครับ
95แล้วครับท่านผู้ชม
อย่าบอกว่าเป็น2
สี่มั้ง
3
แต่ยังว่าสี่เนาะ เอา
3มา
ผู้ใดสิถือ
95อะไรครับท่านผู้ชม
เขียนก็ได้ เอาเล่าซาวเนาะ
ออกมาแล้วบางใช้ไปแล้ว
โอ้พอต้องรอก็ถือ
เนี่ย
ที่มา
นั่น
นั่น
เอาละวะ
หมายที่3
954
โอ้
ไม่สุดท้ายเลยหมายเลข4ครับ
ท่านผู้ชม
954ครับท่านผู้ชม
สี่
โอเคครับ 954
น้องบาม
บ่ได้ยินเลข54มาโดนเลย
เสียงรถบด
น้องบามน้องบาม ตกกับเลยไม่กันเข้า
เอ้าเห็นเก่าซี่หา เรียกว่ากระเท่าของไอ้ทนาย เก่าซี่หานี่เห็นเก่าซี่หา
954ครับ
ตรงกับเลขไม่กันเข้า
เซียมซี่
มา
954
ของ
มาท่านผู้ชมมาเบิ้งเลขของกัน
945ครับท่านผู้ชม
เขย่าเขย่าเขาจะแทบ
เดี๋ยวไปเบิ่งเลข
อ๋อเขย่าไปที่แท้
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวต่อไปนะครับเป็นการ
ผมมาเยอะ
ขอ
เยอะวันนี้
โชคลาภน้ำการเขย่าของ เลขไข่ในของไข่นุ่มอาเป็นผู้จับไข่นะครับท่านผู้ชมไปครับ
จับใคร
จับไข่ในของ
ครับผมเขย่า
จับไข่ในกางเกง
แม่เขาให้มาเป็นหลายประเด็นเนาะมื้อนี้
โอ้เดี๋ยวผมอ่านบอกว่า
เตรียมแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งเลย
เอาประเด็นมาขายพวกหมออุ่นขึ้น
นั่นถอดแล้วเนี่ยถอดแล้วเนี่ย
วางไว้
ขอคนมัก
อันนี้เขย่าไว้นี่
เขย่าแล้ว
เขย่าป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้ง
เฮ้ยอย่าเปิดเด้ออย่าเปิดเด้อ
เปิดมาเปิด
อย่าเปิดเด้อ
อันนี้เพิ่งเขย่าเลยปะ
เอาแค่นั้น
ดังแบบนี้เอาไหมดูอีกครั้ง
อย่าลิ้นแห้งเลยฝาเปลือก
โอ้ยเปิดลิ้นแห้งหมดมันไก่ นั่นเปิดแล้วนี่แห้ง
ปึ๊บ
ไข่น้ำโชคลูก
หมายเลข5ครับผม
หมายเลข5ครับ
มาหนึ่ง
ไข่ใบแรกหมายเลข5ครับท่านผู้ชมหมายเลข5
5นะครับ
เอาเขย่าอีก
จะบอกด้วยตรงกับเซียมซี่นี่
นะครับท่านผู้ชมหมายเลขไข่ตัวแรกหมายเลข5นะครับ
ตรงนะ
เหมาละ หมดแผง
ต่างจากคน เอาเดี๋ยวปิ้งอยู่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นี่
ปิ้งจะหน่อย
เปิดแห้งด้วย
เมื่อหาบ่
ตัวมี
ว่ามันเหม็น
เอาแล้วบัดเต็มที่ได้พอ
โทษหาซี่
จับกิน
เนี่ยมีคนว่า
ทุกอย่างถูกขั้นตอนเหมือนเลย
หมายเลข4ครับ
เอาเดี๋ยวกินแล้วพอไข่ไป
4ครับไข่ใบที่2หมายเลข4
ได้หากันสี่ อย่าบอกนะว่าตัวสุดท้าย
เอาคืนทุน
งานนี้ไม่อึดตึง
วันแน่นะครับท่านผู้ชมอ่ะ อันนี้เห็นเห็นครับนี่
ผู้เป็นมักลิ้น
บริสุทธิ์ใจเห็นเห็นเลยเนี่ย ได้เปิดเบิ้งได้แต่แข้งเบิ้งครับแต่น้องอาเฮ็ดตามสูตรของเบิ้งน่ะ
6 4 5
เดี๋ยว
4 5
อยาก
มีคนบ่น่ะ
บอครับ
ลูกสุดท้ายหยุด
หมายเลข5
ใจขึ้น
โอ้
หมายเลข5ครับ
5 4 5
5 4 5
ครับท่านผู้ชม
5 4
ไข่ใบที่3หมายเลข
เก้าก็ได้
กับมือบอกคนใจ
เลขเซมซี่ได้954เด้
แม่น5 4 5
เลขไข่ได้5 4 5
แม่น
ท่านผู้ชมตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับท่านผู้ชม
แต่มือก็เคยป่ะ
เดี๋ยวทำทาลืมเลยล่ะ
เอามาเคลียร์ก่อน กูได้อยากไปมาเคลียร์
จับกินจับกินเลยจับกินเลย
นั่นหันหลังให้ล่ะ
จับกินเลย
จับกินเลย
ว้ายบางฝ่ายเนี่ยดิ
นะครับท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ล่มกับแห้งกันท่านผู้ชม
เลขเซียมซี่ก็ได้แล้วนะครับเลข
เอา เราไปดูเลขธูปกันดีกว่า
ไข่
แม่เดี๋ยวไปเบิ่งเลข
ว่าเลข
ในของก็ได้แล้วนะครับท่านผู้
ธูปกัน
มาดูกันครับผมไปโอเค
ชม เซียมซี่ได้
เราไปดูเลขธูปกัน
945เป็นบ่ เลขเซียมซี่
945
เซียมซี่945 เลขไข่ในของได้545นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมไปครับ
เลขไทย ค่ะตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
สมาธิ
บ่แม่นว่าเขียนชื่อถึงนะ
ค่ะไปค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งเลขธูปกันค่ะท่าน
กำลัง ซื้อหาปู
เบ้าเขียด
ผู้ชม
ขอจากสองตัวได้เพียงดังๆแล้ว ตัวไหน
ตัวไหนเบ้าเขียน นะครับแสดงเลขทูปแล้ว
ฮะ
นี่เนาะค่ะเลขธูป481ค่ะท่านผู้ชม
ตัวไหนก่อน 664
ยังวะ
664 ดังๆอีกรอบนึงมั้ง
481อันนี้เลขของทีมงานจุด ธูปเป็นธูปของทีมงานจุดเนาะค่ะ
นี่ยังก่อน
หาที่
เมื่อหันคือว่า 64 อยู่ทำไมไม่เหมือนเดิม
481ด้านหลังเป็น
ไม่รู้นะกับเบาเขียนเนี่ย
018 เนาะค่ะ
เอาไหมอีกรอบนึงมั้ง
ของผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นก็มาขอ
ตัวไหน
คือกันโอ้ย
48
48
เอ้ากับตรงก็เลขทูบแล้ว 48
ทวนธูปเข้าตา
อ้าว
โอเคครับผม
เนาะค่ะท่านผู้ชม
สั้นหยุด
ตามนั้นครับผม
อยู่แค่นี้
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เนาะค่ะ
ถามสามเกียร์ได้สามตัวเลยครับท่านผู้ชม
481 เนาะค่ะท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชม นะครับเป็นคนพิเศษแน่นะครับบูชาเลยนะครับท่านผู้ชม
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ว่าแน่นะครับมันออกมันออก
ลังเกียร์กับเข่าเด้
เลขธูปเลขเซียมซี่เลขไข่ในของ
50นี่ว่าเข่าตรง
ท่านผู้ชมก็ได้เบิ่งกันแล้วเนาะค่ะเนาะ
ให้ 50 มาหลายงวดขอบคุณบาเขียนหลายๆเด้อ
ขอให้ท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆปังๆกันสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะของงวดวันที่30 ธันวาคม 65เนาะค่ะเนาะตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
กราบลาปู เมืองสวงครับ
เอา
รับแล้ว
บ่าวเขียดล่ำเนาะค่ะท่านผู้ชม
จะล่ำโดนหลายเด้อประธานรถตู้เนี่ย รถตู้ไปก่อนเลยครับไปก่อนล่ำล่ำล่ำสีล่ำสี
รับบ่นี่
ก็เลยเรียนเนี่ยนี่
บ่าวเขียดล่ำถวายปู่เนาะค่ะเนาะ
ล่ำมองไหนเข่ามองนั่นเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันสุขสุขคนเนาะค่ะเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภจากปู่ตาเมืองสวงเนาะค่ะเนาะ
ต่อกันได้ต่อกันได้พิเศษเอาพิเศษ
สามโตตรงๆเด้อปู่เอ้ยให้โชคให้ลาภ FC
ก็แก่ว่าพิเศษว่าตาต้อยจะไม่
ทางบ้าน ก็ขอให้ท่านผู้ชมดูแลสุขภาพ เหนือสิ่งอื่นใดก็ดูแลสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน
ขอดังๆสองตัวเนี่ยได้ตัวไหนขอดังๆ
ให้ พ้นทุกข์พ้นโศกกันสุขผู้สุขคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับป้าต๋อยคนมีเส้นก็ขอ
ขอ
กล่าวคำว่า
เป็นสองตัวดังๆนะตัวไหน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ ค่ะสวัสดีค่ะ